เออ อ่ะ
What? Because I don't have another outfit already. My outfit no more. I, I tell you my honestly.
Yeah.
Actually, I know that. All, all my fans, they tell like this. Oh, why you so gorgeous in every day?
Oh,
The makeup and hairdressers, I do myself.
oh
But if I, so I, I use it because I don't have.
น่า สวยมาก
สวยมากแม่ <laughs> Yeah, but but you think it's look good?
Yeah สวยมากแม่
Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ Just only one. <laughs> So for me, I will shoot you.
I'm out, I'm out of the game.
Yeah. Oh, cannot, right? If I,
Otherwise I'll be counting here.
uh, Miss Grand in, she is a queen from Indonesia. Yeah, Ariska, because she have a, a lot of activity to do with your organization. So I see her. She is uh, the one of Asian can get the crown Miss Grand M- M G I. So that's one. So that's why I shoot her, because she's very amazing with me. สวัสดีค่ะ Hi, my name อุ้มทวีพรพริ้งจำรัด I'm representing Thailand. I'm twenty-seven years old. So I come here with a big, uh, how to say? Yeah, I come here with a big dream. I want to be the first girl from Thailand can get the Miss Grand International crown. Uh, yeah.
ถ้าฉันเป็นอุ้มนะฉันจะเตรียมมาให้ปังกว่านี้ ฉันบอกเลย ถ้าเกิดว่าเอ่อกองก็น่าจะรู้เขาก็จะใช่ไหมถ้าเป็นฉันเป็นอุ้มอะฉันจะเตรียมร่างเขียนออกมาให้ปังกว่านี้แล้วพูดปึ๊บทีเดียว
I tell you my honestly.
<coughs>
Actually, I know that. All, all my fans, they tell like this. Oh, why you so gorgeous in every day?
โอ้
The makeup and hairdressers, I do myself.
โอ้
But if I, so I, I use it because I don't have.
น่า สวยมาก
สวยมากแม่ <laughs> Yeah, but but you think it's look good?
Yeah สวยมากแม่
Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ Just only one. <laughs> So for me, I will shoot you.
I'm out, I'm out of the game.
Yeah. Oh, cannot, right? If I,
Otherwise I'll be counting here.
uh, Miss Grand in, she is a queen from Indonesia. Yeah, Ariska, because she have a, a lot of activity to do with your organization. So I see her.
she is uh, the one of Asian can get the crown Miss Grand M- M G I. So that's one. So that's why I choose her because she's very amazing with me. สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ให้กำลังใจอุ้มนะครับผมแต่ดูแล้วแบบว่าถ้าถ้าฉันเป็นอุ้มฉันจะเตรียมมาให้ปังกว่านี้พูดเพราะว่ามันเป็นรอบเอ่อจับไมค์ห้องดำใช่ไหม
Big
ก็ส่วนมากนางงามฝั่งละตินเขาก็เอ่อนำเสนอตัวเองพูดถึงเรื่องตัวเองอะไรเงี้ยก็
here we got
ไหลลื่นกันหมด
to be
อืม
first girl from Thailand
อืมก็
Miss
โอเคครับผมก็
Crown.
เราก็ดูกันแล้วนะครับ ฝั่งเอเชียมีใครบ้างเนาะที่ปังๆเนาะอืม
What?
มีเอ่อ
Because
เมียนมาเขาก็เขาก็ครบเนาะเขาก็ไล่ยาวครบ
sorry dear.
ได้ได้ดีมาก
More.
อินโดนีเซียก็ใช้ได้ อินเดียก็ฉ่ำดีเนาะอืม
Actually, I know that. All, all my fans, they tell
แต่อุ้มเขาก็แบบว่าเออมาชิวๆอะไรของเขาไป อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ดูกันวัน final พี่อาร์ตี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่พี่อาร์ตี้ก็บอกว่าโอเค อุ้มก็น่าจะอยู่ใน top สิบ อะไรเงี้ยได้ได้ได้ speed ไปแต่ถ้าไปฟาดฟันกัน top ห้าเนี่ยก็เอ่อในส่วนตัวพี่อาร์ตี้ก็ขอคิดดูก่อน เพราะว่า
You
เอ่อฝั่งละตินเขาปังจริงๆเธอ ถ้าเกิดว่าเข้า ห้า ไปก็ก็ชี้ชัดได้เลยว่าทวีพร
So
fourth runner up
you should you oh cannot, right?
ใช่ป่ะ
If I
ส่วนตัวพี่อาร์ตี้นะครับผมในความคิดของพี่อาร์ตี้นะ เพราะพี่อาร์ตี้คิดว่าอย่างพี่อาร์ตี้คิดว่าเอ่อฝั่งฝั่งลาตินเปรูโคลัมเบียเวเนโดมินิกาหรือแม้กระทั่งอินเดียกับ
We to
เมียนมาเนี่ยฉ่ำฉ่ำกว่าฉ่ำกว่า
I see her
เนี่ย ถ้าเราเป็นตัวแทนประเทศอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นแบบว่าเวทีลูกด้วยอะเวทีแบบว่าเวทีของเราเนาะ
from M G
เออทุกคนก็อยู่เอ่อเป็นคนใกล้ตัวกันหมดเนี่ย
one her
ถ้าเกิดเป็นพี่อาร์ตี้นะพี่อาร์ตี้จะจับไมค์แล้วปังกว่านี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ปังหรือเหมือนไม่ค่อยได้เตรียมตัวมาเท่าไหร่ดูเป็นตะกุกตะกักอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
And then yes,
พี่อาร์ตี้ก็ยังไม่ให้
so I
เนี่ยแหละครับผมอืม
with the
อ่ะก็ให้กำลังใจอุ้มเอา perform ให้ปังๆนะครับสวยๆก็ยังดูโชว์อยู่ อ่ะเนาะ
yeah, I come here with a big dream.
ให้ไปดูอะไรต่อคะเดี๋ยวไปดูที่เอ่อนี่ก่อนเนาะไปดูที่ Sash Factor เนาะว่ามีใครปังๆอีกบ้างนะที่เขาเอามาลงนะครับสำหรับห้องดำไม่ใช่ห้องเอารอบรอบ closed door interview ใช่ไหมครับผมแป๊บหนึ่งนะ ไปดูใครปังๆบ้างอ่ะอ่ะเมียนมาดีเนาะทุกคนดีมากเลย ทุกคนบอกว่าดีใช้ได้เลย ให้เลือกผู้ชนะเหรอฉันว่าโคลัมเบียน่ะดูทรงแล้วอะโคลัมเบีย she queen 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 มาก แล้วก็เอ่อเปรูเปรูเขาก็น่ารักของเขาแต่ถ้าโคลัมเบียมีความ queen ที่แบบว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงดีมากเลยนะเขาใช้ได้นะสำหรับโคลัมเบียนะครับผม
Everyone that's also watching us, I am Miss Grand Colombia, Maria Lopez. I'm twenty-eight years old. I'm an industrial engineer, um, which my career was very well focused on
อ๋อคลิปนี้ตัดมีอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมครับผมโอเคค่ะไม่ดูแล้วค่ะแค่นี้พอค่ะ
advocacies.
พอดูแล้วไม่ดูแล้วค่ะแค่นี้แหละเธอ
Has lived through so many experiences, and I just think
It's not gonna be any better
the responsibility
แค่นี้แหละพอแล้วดูแล้วเดี๋ยวก็ดูเอา
to take this title back home, and it will be the first crown for Colombia, so I'm very proud of that.
เห็นไหมชีมีมงชีมีมาชีแบบพูดอะไรใช่ไหม
Okay, myself. So
ใช่ไหม
hi
เขานิ่งเขา calm
everyone, also สวัสดีค่ะ
อุ้มติดเล่นเกินล็อกแรกเกิน
Hello, မင်္ဂလာပါ Xin chào, สวัสดีครับ I am Nini Lin Eng, representing the Golden Land of Myanmar. And I'm twenty-four years old. I graduated in major civil engineering back in Singapore. Throughout my study years, I support my financial by myself by working as a janitor, cashier, and uh, many other roles.
อืม เนี่ยเมียนมาถึงเขาว่าจะเดินไม่ได้เดินไม่ดีนะเห็นไหมเขาจับไมค์เขานิ่งเนาะเขาจับไมค์เขาแบบดูอ่า nice soft ดู
Namaste, Swadika. How
polite
are you all doing? Hi to everybody watching. My
เข้าใจครับว่ามันไม่ใช่เป็นทางถนัดของอุ้มแต่ว่า
India twenty,
พี่อาร์ตี้ว่า เวลามงแล้วเนี่ยเราฝึกเป็นฉันนะฉันฝึกให้ปังเลย
twenty-five
อุ้มบอกว่าอุ้มจะเอามงหนึ่งจากไทยจะเอามงจะเอามงหนึ่งมงแรกกลับไทยฉันเป็นเจ้าของเวทีฉันไม่ให้อ่ะฉันโดนคนไทยสาปแน่นอนแค่เข้าห้าก็หาทั้งประเทศแล้วจะบอกให้
Hello, how are you? Well,
อ่ะดูเปรูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ
about me, about my life, but